อำเภอไพรบึง เมืองล้านเป็ด เพชรพระธาตุ ปราสาทใหญ่ ไทยสี่เผ่า เทศบาลตำบลไพรบึง เดิมเป็นสุขาภิบาลตำบลไพรบึง ยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาล ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พ.ศ. 2542 เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2542 เทศบาลตำบลไพรบึง มีพื้นที่ 12 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 7,500 ตารางกิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพประมาณ 613 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดศรีสะเกษ 42 กิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 2 ตำบล คือ ตำบลไพรบึง จำนวน 8 หมู่บ้าน และตำบลสำโรงพลัน จำนวน 3 หมู่บ้าน มีประชากรรวมทั้งสิ้นจำนวน 1848 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จำนวนร้อยละ 55.61 มีอาชีพทำนาเป็นหลัก รายได้ส่วนใหญ่มาจากการขายข้าวและรับจ้างนอกฤดูทำนา มีรายได้เฉลี่ย 55,559 บาท 19 สตางค์ต่อปี และรายได้เฉลี่ยครัวเรือน 177,049 บาท 2 สตางค์ต่อปี สินค้าพื้นเมืองที่สำคัญได้แก่ ไม้กวาดทางมะพร้าว กระเป๋า ผ้าไหม อุปกรณ์จักสาน เช่น กระบุง ตะกร้า และเครื่องปั้นดินเผา แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่ 1. หนองใหญ่ไพรบึง หรือบึงนกเป็ดน้ำ มีเนื้อที่ประมาณ 160 ไร่ เป็นแหล่งน้ำสำรองผลิตน้ำประปา และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ 2. พระพุทธเจดีย์ไพรบึง หรือพระธาตุไพรบึง สร้างขึ้นตามรูปแบบศิลปะอินเดีย แบบเจดีย์พุทธคยา เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย เป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดศรีสะเกษ 3. แปลงผักชุมชนบ้านสวาย เป็นแหล่งผลิตและจำหน่ายผักปลอดสารพิษป้อนสู่ตลาด เทศบาลมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดจำนวน 4 แห่งได้แก่ 1. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสำโรงพลัน 2. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดจันกระดาน 3. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดไพรบึง 4. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสนวนสวาย เทศบาลมีกิจการประปา 2 แห่งได้แก่ ประปาเทศบาลบ้านโพไซหมู่ที่ 20 และประปาเทศบาลบ้านสวาย หมู่ที่ 2 สามารถให้บริการได้ครอบคลุม 2,912 หลังคาเรือน แหล่งน้ำดิบที่ใช้ผลิตน้ำประปาได้จากหนองใหญ่ไพรบึง หนองตะเคียน หนองไฮ และหนองปิด เทศบาลได้ตั้งประมาณการรายจ่ายประจำปี 2567 ไว้ที่ 92 ล้านบาท โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 มีรายรับจริงอยู่ที่ 82,631,880 สตางค์ และรายจ่ายจริงอยู่ที่ 77,939,270.32 สตางค์ โดยงบกลางมากสุดอยู่ที่ร้อยละ 35.78 งบบุคลากรรองลงมาร้อยละ 32.48 งบลงทุนร้อยละ 11.83 งบดำเนินงานร้อยละ 13.13 และงบเงินอุดหนุน 6.78 โครงสร้างองค์กร มีข้าราชการการเมือง ข้าราชการประจำ พนักงาน เจ้าหน้าที่ รวมทั้งสิ้น 109 คน คณะผู้บริหารประกอบด้วย 1. นายศักดิ์ชัย ปัญญาทรงรุจิ นายกเทศมนตรี 2. นายพงษ์นภัสสุภาพ รองนายกเทศมนตรี 3. นายเฉลิมนพไทย รองนายกเทศมนตรี 4. นายสว่างไพรบึง เลขานุการนายกเทศมนตรี 5. นางอรสาศรีสวย ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี หัวหน้าส่วนราชการประกอบด้วย 1. นายจิรโชติแก้ววงศาปลัดเทศบาล 2. นางอรทัยนามแก้วรองปลัดเทศบาล 3. นางสาวรพีพันธ์ชัยศักดิ์หัวหน้าสำนักปลัด 4. นางเกษราพรเนตรภักดีผู้อำนวยการกองคลัง 5. นายนาสิทธิ์แก้วคำผู้อำนวยการกองช่าง 6. นางแสงมณีโพกระสังผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม 7. นางพระพรท่อนทองแดงผู้อำนวยการกองการศึกษา 8. นายภูริพันธ์โคกสูงนิธิศักดิ์ผู้อำนวยการกองการประปา นายศักดิ์ชัยปัญญาทรงรุจิได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเป็นสมัยที่ 2 เมื่อวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2564 ได้แถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลที่จะบริหารงานโดยยึดหลักคุณธรรมเข้าถึงและเข้าใจชุมชนโดยมีเป้าหมายพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนให้ดีขึ้นมีแหล่งการศึกษาที่ได้มาตรฐานรักษาประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนและประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยวิสัยทัศน์เทคโนโลยีนำหน้าพัฒนาด้วยนวัตกรรมและธรรมาภิบาลบูรณาการภาครัฐและราษฎร์มีขีดความสามารถสูงและทันสมัยสร้างกลไกประชาชนเป็นศูนย์กลางการบริหารงานได้กำหนดยุทธศาสตร์การบริหารดังนี้ 1. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโครงสร้างสำคัญได้แก่การก่อสร้างถนนคอนกรีตการก่อสร้างทางระบายน้ำการก่อสร้างทางเท้าการติดตั้งไฟสาธารณะการขยายเขตไฟฟ้าการปรับปรุงภูมิทัศน์เมืองการขยายเขตน้ำประปา 2. การพัฒนาสิ่งแวดล้อมและการจัดการทรัพยากรธรรมชาติโครงการสำคัญได้แก่โครงการจัดการขยะโครงการบำบัดสิ่งปฏิกูลโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 3. การพัฒนาเศรษฐกิจส่งเสริมการประกอบอาชีพและเพิ่มรายได้ของประชาชนโครงการสำคัญได้แก่โครงการฝึกอบรมกลุ่มอาชีพโครงการกองทุนสวัสดิการชุมชนโครงการของดีสี่เผ่าไทยไพรบึงโครงการปลูกผักปลอดสารพิษโครงการเฝ้าระวังความปลอดภัยด้านอาหาร 4. การพัฒนาสังคมโครงการสำคัญได้แก่โครงการประเพณีลอยกระทงโครงการวันเด็กแห่งชาติโครงการวันผู้สูงอายุโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุโครงการแข่งขันฟุตบอลเป็ดน้ำครับโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าโครงการสร้างบ้านให้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้และผู้ยากจน 5. การพัฒนาการเมืองการบริหารโครงการสำคัญได้แก่โครงการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติโครงการเทศบาลเคลื่อนที่โครงการฝึกปฏิบัติธรรมให้กับเจ้าหน้าที่เทศบาลภายใต้การบริหารของนายศักดิ์ชัยปัญญาทรงรุจิได้รับรางวัลในระดับท้องถิ่นจังหวัดและระดับประเทศดังนี้ ปี 2564 รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี 2564 ด้านการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนโครงการกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลไพรบึงจากนายประยูรรัตนเสนีอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจัดโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ปี 2565 รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลงานปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี 2565 ด้านการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นโครงการน้ำประปาดื่มได้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีจากนายประยูรรัตนเสนีอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจัดโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นประกาศนียบัตรรับรองการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อมด้านการจัดการคุณภาพน้ำประปา EHA 2001 ประจำปี 2565 จากจังหวัดศรีสะเกษ ปี 2566 รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปี 2566 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลคะแนนผ่านเกณฑ์การประเมินในรอบสถาบันการศึกษา โครงการน้ำประปาดื่มได้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี จากนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี จัดโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี